เอกะก็แปลว่าหนึ่งนะนะทำอะไรก็จะเป็นที่หนึ่งนะจะไปทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดสิ่งไหนแล้วก็จะเป็นที่หนึ่งนะทำอะไรก็จะสำเร็จลุล่วงตรงนี้ก็ขอเชิญใครจะเป็นผู้ที่ประเดิมเหรียญแรกสำหรับชุดที่ห้านะชุดที่ห้าในกล่องนี้ซึ่งได้นำขึ้นมาประดิษฐานบนพานทองรองรับแล้วก็ขอเชิญเชิญเจริญศรัทธาถือโอกาสใช้เสียงนี้แทนมือจูงมืออันสูงเกียรติของทุกท่านทุกคนนะที่มีจิตมีศรัทธาร่วมด้วยช่วยกันบริจาคในการต่อเรือพระที่นั่งเอกชัย หนึ่งร้อยบาทนะปกติแล้วเราให้เช่าบูชาที่ห้องบูชาวัตถุมงคลร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ
วันนี้พาโมกิมา เที่ยวศาล
แต่มาที่ตรงนี้เวลานี้ข้างเรือพระที่นั่งเอกชัย
พันท้าย มาไหว้
ใครที่มีจิตศรัทธานะก็ทำบุญตามศรัทธาได้มากน้อยนะนะน้อยกว่าร้อยเราก็ไม่มีโอกาสที่จะมอบให้แต่ถ้ามีจิตศรัทธามีทุนทรัพย์พอทำบุญหนึ่งร้อยบาทในการที่จะเป็นเจ้าภาพต่อเรือพระที่นั่งเอกชัยตรงนี้นะชุดที่ห้าของกล่องที่นะก็ไม่ทราบว่าที่เขียนบอกว่ากล่องที่เท่าไหร่ใครจะเป็นผู้ปฐมฤกษ์เหรียญแรกเหรียญที่หนึ่งก็ขอเชิญเชิญเจริญศรัทธานะดำเนินเดินทางมาข้างเรือตรงนี้นะที่ประชาสัมพันธ์มีเสื้อแขวนไว้
พันท้ายขอพร ศาลพันท้ายพี่น้อง ก็คือว่า คือว่าไปรอด
นะสวยสดงดงามไม่ใช่ฝนตกแล้วเสื้อเปียกเอามาแขวนเอามาตาก
ฮะ บ่ไปรอดนะ
เสื้อนะส่วนนี้นะเป็นเสื้อขององค์พ่อเป็นเสื้อของมูลนิธิพันท้ายนรสิงห์มีสองแบบด้วยกันนะ
เป็นเสียงเซียมซี่หรอบ่ คือบ่เฮ็ด อ๋อเสียงเซียมซี่เอาไปเที่ยวรอบเนาะ
สามร้อยห้าสิบบาท นะสามร้อยห้าสิบบาทรับเสื้อไปหนึ่งตัวแต่ถ้าทำบุญห้าร้อยบาทรับเสื้อหนึ่งตัวพร้อมกับเหรียญอีกหนึ่งเหรียญนี่นะเป็นผลพวงนะก็มีทั้งสองแบบด้วยกัน
ฮะ อ๋อ กิก็มา
นะตัวละสามร้อยห้าสิบบาทได้รับเหรียญได้รับเสื้ออย่างเดียวแต่ถ้าทำบุญห้าร้อยบาทนะรับนะเสื้อหนึ่งตัวซึ่งมีราคานะแล้วก็เหรียญ
วันนี้มา ไหว้
องค์พ่อพันท้ายนรสิงห์ซึ่งมีสองด้านเหรียญรุ่นประวัติศาสตร์นะรับเสื้อหนึ่งตัวกับเหรียญอีกหนึ่งเหรียญรับกันไปเรื่อยนะก็ว่ากันด้านหนึ่งเป็นสมเด็จพระเจ้าเสือพระเจ้าสังเกตที่แปดส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นองค์พ่อพันท้ายนรสิงห์แต่งกายแต่งองค์เป็นยศเพราะว่าพ่อพันท้าย
พระขอพรศาล พันท้ายครับผม
เป็น
ศาลพันท้ายพี่น้องศาลพันท้ายนรสิงห์
แต่เรียกว่าทหารเพราะว่าเป็นคนสนิทของพระเจ้าเสือพระเจ้าสังเกตที่แปดตรงนี้ประมาณ
ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะ เอาไปเอาไอ้ไข่มา บูชาไอ้ไข่วะ เขาคือว่าดีร้านนั้น เพราะว่าในรูปเลย เขาจะเอารูปมาท่านเห็น บูชาเข้าบูชาเองอ่ะ ของแพงบ่ไอ้ไข่ แพงบ่ ไปเบิ่งบ่ ไม่ได้เลี้ยง
นะครับก็จะมาเล่นที่นี่นะครับแล้วก็จะมีศิลปินจากออดี้นะครับก็จะมาเปิดนะครับด้านท้าย
นมหม้อแกง น่าอร่อย ไป <laughs> เอาไหม ถามเลยครับ หม้อแกงน่าอร่อย
เลือกเลยค่ะ อันไหนที่แค่ค่ะอย่างห้าสิบ
เอาเผือกอันนึงเอาไข่อันนึง
จ้ามันเหลืออย่างเดียวค่ะ มันจะเป็นเผือกไข่ตัวเดียวกันข้างล่างไข่ข้างบนเผือกเหมือนกันนะคะ
อ๋อ
แต่ตัวนี้อร่อยนะดังเดิม ถ้าชอบไข่แนะนำ
เอามาสองอันละไป
สองอันนะคะ
ครับ น้ำตาล หม้อแกง
แวะก่อนจ้า ขนมตาลขนมหม้อแกง ขอบคุณค่ะ แวะก่อนนะ รับอะไรดีคะ ขนมตาลค่ะหม้อแกง หม้อแกงจะเหลือเป็นเผือกค่ะจะเป็นเจ้าก้างไข่ ช่วยเลย
ปลาทูตัวใหญ่ๆ ฮะ เสื้อโมกิ เออ เซโมกิ <laughs> ครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก็นะครับแล้วเดี๋ยวขอเนี่ยขึ้นรถกลับบ้านแล้วครับวันนี้ วันนี้มา ศาลพันท้ายครับ ศาลพันท้ายก็เลยมาไหว้ขอพร พันท้ายนรสิงห์ อันนี้ก็สิกลับบ้านแล้วครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้สวัสดีครับ